เดี๋ยวไป
เฮ้ยแล้วไปอยู่นะก็
แป้งหน่อยครับ
โอ้น้องหน้ามึงกับกูนี่ก็ม่วงจะม่วงไม่รู้จะม่วงไงแล้วนะน้องเอ้ย โอ้อื่นก่อนได้ไหมครับพอดีว่าถ้าหนูปากขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรครับ
พี่ชายสุดหล่อเดินโยก
ทำไมคะมันเทศกาลไม่น่ามีเรื่องนะคะ
ปะแป้งหน่อย
เนี่ยมีครับเชื่อพี่เถอะ
เลข ไอดีแล้วครับ
เชื่อพี่เถอะนะคะ
ใช่ใช่
การทั้งทีน่ามีเรื่องหรอกมั้ง
ขอบคุณมากครับ
หนูขอสิครับเนี่ยหนูขอเนี่ยอ่ะ
พี่สาวครับหนูขอปะได้ไหมหนูอยากให้มัน
ไม่สะดวกค่ะไม่สะดวก
ปะแป้งนะครับพี่
ได้ครับได้
พี่
อยู่เลขแล้ว
สาวครับปะแป้งนะคะ
พี่เล่นสีทาบ้านหรือเปล่า
ทำไมใจร้ายจัง
ปะแป้งหน่อยครับ
ทำไมใจร้ายจัง
ใช่ครับใช่
ครับ
ปะแป้งหน่อย
อะไรนะน้อง
กระเป๋าอะไรครับ
อ่าเป่าพี่เจ็ดสองสองครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไป
เฮ้ยแล้วไปอยู่นะก็
แป้งหน่อยครับ
โอ้น้องหน้ามึงกับกูนี่ก็ม่วงจะม่วงไม่รู้จะม่วงไงแล้วนะน้องเอ้ย โอ้โหนี่จะไม่ใช่คนอยู่แล้วนะเนี่ย
พี่สาวปะแป้งหน่อยได้ไหม
พี่ไปขึ้นเวทีทำลิเกกันเถอะ
โอ้โห ไม่สะดวกครับผู้หญิงคนนี้ก็ไม่สะดวกครับ
พี่สาวครับพี่สาว
โหหน้าม่วงตึบเลย
ขอหน่วยนะน้องขอหน่วยนะน้อง
โอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นิดนึงนิดนึง
ครับนะคะ
หน้าขาวโจ๊ะ
เสียงใครอ่ะ
ขอม่วงนิดนึง
เสียงใครตะกี้ได้ยินไหม
น้องพี่ปาแป้งเดี๋ยวนะน้องพี่ไม่ได้ทำอะไรนะน้อง
อะไร
อะไร เปล่าไม่รู้พี่ได้ยินเสียงใครไม่รู้แล้วพี่อยากไปปะแป้งว่าน้องน่าสงสาร
คนนี้ก่อนนะอย่ามาแย่งเรา
ใช่ร้ายจังเลย ไม่จะร้ายขนาดนี้นี่
แป้งหน่อยได้ไหมครับ
ใจร้าย
ห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ดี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 เจเกลมิวสิก
ห้าเจ็ดเจ็ด
ไหนร้องเพลงเสียเส้นให้พี่หน่อยดิ
ยี่สิบค่ะไม่ได้ฟรี
เสียเส้นเส้นเสีย
ห้าเจ็ดเจ็ดครับไม่เคยครับ
เงินกับมามีมีแหละกับเส้น ตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้น
ห้าเจ็ดเจ็ด
ร้องให้ฟังหน่อยสิ
ร้องไม่เป็น
พร้อมเต้นเลยนะร้องเนี่ย แอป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 
เอ้าคุณคนเดิมนี่สาม
พี่สาวข้างหลังเลข
ครับผมครับผม
หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดครับ
ติครับ
ครับ
ขอขอปะแป้งด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ชาย
ไอผมพี่พี่ชายเปล่าเลยครับ
เจ็ดสองสองครับ
เลขหกศูนย์หกครับ
อีกนิดเดียวกูเป็นทานอสแล้วเนี่ย
ไม่เลยนี่โดนปะจนแก้มช้ำเลยครับเนี่ยหน้าม่วงอันนี้ช้ำขนาดนั้นเลยครับเนี่ย
หน้ายู่เลยล่ะ ถังทำอะไรได้ไหม
ผู้หญิงครับขอบคุณเลย
โอ้กี่รอบในหนุ่ม
ไอ้น้อยมาขอปะแป้งอยู่ดูนี่แล้วเขาให้ปะไหม
เขียวแล้ว
ใครอุ้มหมูน่ะ
ขอครับพี่ชาย
ครับ
ขอปะแป้งหน่อยครับ
ได้ครับไม่ใช่
ขอปรับแป้งหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับผม
ได้ไหมครับ
เจ็ดหนึ่งสามค่ะ
พี่ชายขอเลยครับ
ใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชายคะขอปรับแป้งหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อถามคนที่ขอไปปะแป้งตะกี้เลยครับ
สะดวกครับ
อ๋อเรียกอะไรคะคุณผู้ชาย
อาตีปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ
ได้ยินเขาได้ยินเขาพูดไหมครับได้ยินเขาพูดไหมได้ยินเขาพูดไหมหนูได้ยินเขาพูดไหมครับคุณผู้หญิง
คะ
ได้ยินเนี่ย
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินอะไรนะน้องน้องชาย
ขอปะแป้งอาตีหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเจ็ดสองสองครับเว้ยเอ้ย
อาตีแปะไหมครับ
ไม่แปะครับ
โอเคครับ
พี่ชิวครับครับพี่นี่ครับ ดูเหมือนว่าถ้าหา
หน้าม่วงเลย
อะไรปะ
ขอปะแป้งได้ไหมครับ
ปะแป้งใครครับผู้หญิงเหรอ
เออทั้งหมดเลยครับตรงเนี้ย
ผู้หญิงก็ไม่สะดวกหรอกครับผู้หญิงไม่สะดวกครับไม่ใช่
พี่แปะแป้งพี่ไม่ได้ไหมครับ
ได้ครับเจ็ดสองสองครับน้อง
ขอบคุณครับ
ครับลุงสาวสงกรานต์ครับน้องปะไปล้างหน้าดีกว่าไปยัง
หรอครับพี่ขอปะแป้งได้ไหมครับ
ปะแป้งอ๋ออ๋อโอเคไปนู่นแล้วครับ
มันล้างยังไงอ่ะ
คนเยอะมูกเดี๋ยวก็หายมั้ง
พี่ชาครับปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ
ครับเจ็ดสองสองครับน้องจะออกจากงานอยู่แล้วให้กูหายม่วงหน่อยก็ไม่ได้
ทำไมพี่ชายหน้าหล่อจังเลยทำไมหน้าบักกระเป๋า
อืมบักไหนแล้วกูหน้าม่วงกว่านี้ก็ทานอสละ
อ๋อ
เร็วร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อุ้ยร้องไม่ได้นี่นะ
ร้องได้
ไม่ได้
แล้วติดฝนนะ
ไม่ได้
ก็ไม่เคยร้องไงก็ไม่เคยคิดว่ามันสำคัญไงแต่ไม่เป็นไรหรอกเข้าใจ เนาะเปิดฟังเอาก็ได้เนาะ